อ้าวดูสิครับเพื่อนๆอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลยตัวนี้คือเจ้าอะไร รู้ไหมมันคือเจ้า dinosaur ออกไข่ได้ด้วยครับดูสิเพื่อนๆโอ้โห แล้วออกมาอีกหนึ่งใบ มีเสียงดนตรีด้วยครับ ไปนั่งพักนะจ๊ะ ตัวนี้คือเจ้าอะไรรู้ไหม ยีราฟคอยาว ไอ้ยา crocodile เจ้าจระเข้นั่นเอง สไปโนซอรัส ตัวไหนต่อกันดี นี่ตัวนี้ ไป โอเค ดูด้านบนบ้างดีกว่า ตัวนี้คือเจ้า dinosaur ทอยเซราทอป นี่ ต่อไปตัวนี้ก็ dinosaur สีน้ำเงินเอา ทานหมดไหมไม่หมดครับ ดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า Turtle โอเคครับเราเจอกันใหม่บ๊ายบาย